สวัสดีค่ะเพื่อโลกเพื่อเราวันนี้กับดิฉันณฐาชื่นพลนะคะ วันนี้ก็เอาใจคนที่ชอบเที่ยวอีกเช่นเคยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ก็เตรียมจัดงานวันธรรมดาน่าเที่ยวนะคะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงวันธรรมดานั่นเองค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กำหนดจัดงานวันธรรมดาน่าเที่ยวปี 2558 โดยปีนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าเปลี่ยนวันว่างให้เป็นวันเศรษฐกิจ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในวันธรรมดานะคะ นั่นก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ให้เกิดการกระจายนักท่องเที่ยวและรายได้หมุนเวียนไปยังช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจท้องถิ่น รวมถึงนักท่องเที่ยวเองก็จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างคุ้มค่าอีกด้วยนะคะโดยกลุ่มเป้าหมายหลักค่ะก็มุ่งเน้นไปที่นักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ ที่สามารถท่องเที่ยวในวันธรรมดาได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจสมาคมและชมรมผู้สูงอายุ คนเกษียณนะคะ คนทำงานที่สามารถลาพักร้อนได้ รวมถึงครอบครัวคนกรุงเทพและก็จังหวัดใกล้เคียงนั่นเองค่ะ สำหรับภายในงานนะคะ ก็มีผู้ประกอบการโรงแรมที่พักสายการบินบริษัทนำเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า 400 แห่ง ร่วมการจัดโปรโมชั่นลดราคาวันธรรมดากว่า50%โดยแบ่งออกเป็น 4 โซนค่ะตามราคาขายนะคะ ได้แก่โซนราคา 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท และ 4,000 บาท รวมถึงโซน Luxury ด้วย ในส่วนไฮไลท์ในปีนี้ค่ะ ก็ซื้อแพ็กเกจในงานครบ 5,000 บาทนะคะ ก็มีสิทธิ์แลกซื้อ voucher จากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานได้ในราคาเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ อาทิตั๋วเครื่องบินห้องพักโรงแรมแพ็กเกจทัวร์สถานที่ท่องเที่ยวรถเช่าสายการบิน ก็คาดว่าปีนี้นั้นจะมีผู้ร่วมงานกว่า 200,000 คน มีเงินหมุนเวียนกว่า 200 ล้านบาททีเดียวค่ะ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวก็อย่าลืมนะคะ 14-17 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเพื่อโลกเพื่อเราแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ